ณ ใจกลางกรุงเปียงยางสิ่งก่อสร้างรูปทรงพีระมิดขนาดยักษ์ตั้งตระหง่านท้าทายสายตาราวกับยานอวกาศจากโลกอนาคตมันคือโรงแรมรยูกย็องความทะเยอทะยานของรัฐบาลเกาหลีเหนือที่ต้องการสร้างโรงแรมที่สูงที่สุดในโลกเพื่อประกาศศักดิ์ศรีของชาติทว่าความฝันนั้นกลับไม่เคยเป็นจริงการก่อสร้างต้องหยุดชะงักลงในปี 1992 ทิ้งไว้เพียงโครงสร้างอันน่าเกรงขามที่สื่อตะวันตกขนานนามว่าโรงแรมแห่งความหายนะหรือ Hotel of Doom อะไรคือเรื่องราวเบื้องหลังที่ทำให้โครงการอันยิ่งใหญ่นี้ต้องพังทลายลงในความจริงนั้นลึกซึ้งและดำมืดกว่าที่หลายคนคาดคิดในคลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวของรยูกย็องอนุสาวรีย์ร้างแห่งความทะเยอทะยานที่ยังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลากันครับ เรื่องราวของโรงแรมรยูกย็องเริ่มต้นขึ้นในปี 1986 ท่ามกลางบรรยากาศอันตึงเครียดของสงครามเย็น ในเวลานั้นผู้นำสูงสุดคิม อิล-ซ็องกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าประเทศของเขากำลังถูกเพื่อนบ้านทางใต้อย่างเกาหลีใต้แซงหน้าไปอีกขั้น แม้ในปัจจุบันภาพจำของเกาหลีเหนือคือดินแดนที่ปิดกั้นและยากจน ในขณะที่เกาหลีใต้คือมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม แต่ในทศวรรษที่ 1970 นั้นสถานะทางเศรษฐกิจของทั้งสองเกาหลีนั้นไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่เมื่อเข้าสู่ทศวรรษที่ 80 เกาหลีใต้กลับพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด ทั้งการได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 1988 และความสำเร็จของบริษัทสัญชาติเกาหลีใต้ในการสร้างโรงแรมที่สูงที่สุดในโลกที่สิงคโปร์เวสตินสแตมฟอร์ดซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นสวิสโซเทลเดอะสแตมฟอร์ดโดยบริษัทแซงยองกรุ๊ปจากเกาหลีใต้ได้รับสัญญาก่อสร้างในปี 1980 และเสร็จสิ้นในปี 1986 โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Raffles City ซึ่งรวมถึงห้างสรรพสินค้าสำนักงานและศูนย์ประชุม โรงแรมเวสตินสแตนฟอร์ดสูง 226 เมตร มีทั้งหมด 73 ชั้น เป็นโรงแรมที่สูงที่สุดในโลกเมื่อเปิดตัว ถือเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ที่ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของสิงคโปร์ในฐานะศูนย์กลางการท่องเที่ยวและธุรกิจ และแน่นอนเป็นของซังยอง บริษัทสัญชาติเกาหลีใต้ ซึ่งความสำเร็จเหล่านี้นั้นบั่นทอนภาพลักษณ์ดินแดนสังคมนิยมยูโทเปียของคิม อิล-ซ็องอย่างรุนแรง ความสำเร็จของเกาหลีใต้ได้จุดประกายการแข่งขันให้แก่ผู้นำเกาหลีเหนือ เขาต้องการแผนการที่จะตอบโต้และแสดงให้โลกเห็นว่าเปียงยางคือศูนย์กลางที่แท้จริง ในที่สุดคิม อิล-ซ็องจึงตัดสินใจที่จะเอาชนะเกาหลีใต้ด้วยมาตรฐานเดียวกัน เขาประกาศจัดมหกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าโอลิมปิก และประกาศว่าผู้เข้าร่วมงานจะได้พักในโรงแรมแห่งใหม่ที่จะยิ่งใหญ่และสูงกว่าของเกาหลีใต้อย่างสิ้นเชิง นี่คือจุดกำเนิดของโรงแรมรยูกย็อง โครงการก่อสร้างตึกสูงเฉียดฟ้า 330 เมตร ซึ่งประกอบไปด้วยห้องพัก 3,000 ห้อง และภัตตาคารหมุนได้บนยอดถึง 7 แห่ง ซึ่งนับเป็นการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์โดยมีความทะเยอทะยานของชาติเป็นเดิมพัน ทว่าเบื้องหลังความฝันอันยิ่งใหญ่นี้คือความจริงอันโหดร้ายของแรงงานที่ถูกเกณฑ์มา มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการระบุว่าแรงงานจำนวนมากต้องเสียชีวิตระหว่างการก่อสร้างในช่วงปี 1987 ถึง 1992 เป็นที่ทราบกันดีว่าเกาหลีเหนือมีการใช้แรงงานจากทหารและนักโทษทางการเมืองในโครงการขนาดใหญ่ พวกเขาถูกส่งมาจากค่ายกักกันแรงงาน หรือที่เรียกว่าควันลีโซ เช่นค่ายแคซอนให้มาทำงานวันละ 10-12 ชั่วโมง ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย โดยปราศจากอาหารที่เพียงพอและอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยใดๆ ดังนั้นรยูกย็องจึงไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นจากหยาดเหงื่อและชีวิตของมนุษย์ผู้ไร้ทางเลือก ตอกย้ำประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดของการใช้แรงงานทาสในยุคสมัยใหม่ ที่ซึ่งความปลอดภัยของผู้ใช้แรงงานถูกละเลย ดังที่ปรากฏในโศกนาฏกรรมอื่นๆ เช่นเหตุอพาร์ตเมนต์ 23 ชั้นถล่มในปี 2014 ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์อพาร์ตเมนต์ถล่มเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2014 ในเขตพยองชอน กรุงเปียงยาง อาคารดังกล่าวยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง แต่มีผู้อยู่อาศัยเข้าไปพักอาศัยก่อนแล้ว การถล่มครั้งนี้ถือเป็นอุบัติเหตุรุนแรงที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และรัฐบาลเกาหลีเหนือได้ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก หากใครได้มาเยือนกรุงเปียงยางในปี 1989 อาจจะรู้สึกราวกับว่ากำลังอยู่ในมหานครที่รุ่งเรืองถึงขีดสุด ถนนหนทางถูกตัดขึ้นใหม่ สนามกีฬาแห่งใหม่ถูกเปิดใช้งาน และสนามบินได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัย ทั้งหมดนี้เพื่อต้อนรับมหกรรมเยาวชนและนักศึกษาโลก หรือ World Festival of Youth and Students แต่โครงการรยูกย็องกลับสร้างเสร็จไปได้เพียงครึ่งเดียว และไม่ทันกำหนดการ รัฐบาลทำได้เพียงเลื่อนกำหนดการแล้วเสร็จออกไปเป็นปี 1992 และแซงทำเหมือนว่านั่นคือแผนที่วางไว้ตั้งแต่แรก ในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 1989 ตัวแทนจากกว่า 175 ประเทศได้เดินทางมาสู่เปียงยาง นี่คือช่วงเวลาที่เกาหลีเหนือส่องสว่างที่สุดบนเวทีโลก และเป็นจุดสูงสุดในหน้าประวัติศาสตร์คอมมิวนิสต์ของพวกเขา แต่น่าเศร้าที่ความรุ่งโรจน์นั้นกลับอยู่ได้เพียงไม่นาน เพียง 2 ปีให้หลังบรรยากาศแห่งชัยชนะก็จางหายไปจนหมดสิ้น การลงทุนจากต่างชาติที่เคยคาดหวังไว้ไม่เกิดขึ้น รัฐบาลต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อประคองโครงการนี้ต่อไป คิดเป็นเม็ดเงินถึง 2% ของ GDP ประเทศ หรือราว 750 ล้านดอลลาร์ในแต่ละปี ในขณะที่เศรษฐกิจของประเทศกำลังเดินหน้าสู่ภาวะล่มสลาย จุดเปลี่ยนสำคัญคือการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ซึ่งเปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่เคยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือให้เหือดแห้งไปตลอดกาลในปี 1992 ท่ามกลางซากปรักหักพังทางเศรษฐกิจ คิม อิล-ซ็องจำต้องยุติโครงการโรงแรมที่สูงที่สุดในโลกแห่งนี้ การก่อสร้างหยุดลงโดยที่ไม่ทันได้ติดตั้งผนังกระจกภายนอก ทิ้งไว้เพียงโครงคอนกรีตที่ว่างเปล่า และเครนซึ่งขึ้นสนิมอยู่บนยอดตึก กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความพ่ายแพ้ที่ถูกทิ้งร้างไว้นานถึง 16 ปี โรงแรมรยูกย็องที่ถูกทอดทิ้งไม่ได้เป็นเพียงซากอาคาร แต่ว่ามันคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ประเทศเข้าสู่ช่วงเวลาที่เรียกว่าการเดินทัพอันยากลำบากหรือทุพภิกขภัยครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติ วิกฤตการณ์นี้มีรากฐานมาจากการแบ่งแยกประเทศ การบริหารจัดการที่ดินที่ผิดพลาด ภายใต้ปรัชญาจูเช จนหน้าดินเสื่อมโทรม และเมื่อความช่วยเหลือจากสหภาพโซเวียตสิ้นสุดลง ภาระทางการเงินมหาศาลจากโครงการรยูกย็อง ก็กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศล่มสลายอย่างสมบูรณ์ ผลลัพธ์คือความอดอยากที่ฆ่าชีวิตชาวเกาหลีเหนือไปอย่างมหาศาล โดยแม้ตัวเลขอย่างเป็นทางการจะระบุว่ามีผู้เสียชีวิต 240,000 คน แต่หน่วยงานนานาชาติประเมินว่าตัวเลขที่แท้จริงอาจสูงถึง 3.5 ล้านคน หลังจากคิม อิล-ซ็องถึงแก่อสัญกรรมในปี 1992 อำนาจได้ตกทอดสู่บุตรชายคิม จ็อง-อิล ผู้ซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงด้วยนโยบายปันส่วนอาหารตามระดับความภักดี ประชาชนต้องเผชิญกับความหิวโหยอย่างแสนสาหัสในขณะที่ชนชั้นนำยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย โรงแรมรยูกย็องจึงไม่ได้เป็นเพียงอนุสรณ์แห่งความล้มเหลวทางเศรษฐกิจ แต่มันคือสุสานขนาดมหึมาที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงชาวเกาหลีเหนือนับล้านชีวิต ที่ต้องสังเวยให้แก่ความทะเยอทะยานของผู้นำ รวมไปถึงแรงงานนับไม่ถ้วนที่เสียชีวิตระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่ถูกซุกซ่อนไว้ภายใต้เงาของสิ่งปลูกสร้างรูปร่างคล้ายพีระมิดแห่งนี้ ดังที่รายงานของ Amnesty International ระบุว่าเกาหลีเหนือยังคงขยายค่ายกักกันแรงงานอย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่งในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังอดอยากที่สุดก็ตาม เรื่องราวของรยูกย็องกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งในปี 2008 เมื่อบริษัท Orascom จากอียิปต์ซึ่งเข้าไปดำเนินธุรกิจโทรคมนาคม ภายใต้ชื่อ Koryolink ได้รับมอบหมายให้ปรับปรุงภายนอกของโรงแรมด้วยเงินลงทุนกว่า 180 ล้านดอลลาร์ โครงคอนกรีตอันหดหู่ถูกห่อหุ้มด้วยแผ่นกระจกสีฟ้าเงางาม เปลี่ยนภาพลักษณ์ของมันให้กลายเป็นตึกระฟ้าที่ดูทันสมัยแต่เบื้องหลังกลับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของความล้มเหลว เมื่อรัฐบาลเกาหลีเหนือไม่อนุญาตให้ Orascom นำผลกำไรออกจากประเทศ ทำให้เงินกว่า 585 ล้านดอลลาร์ของบริษัทต้องติดค้างอยู่ในธนาคารของเปียงยาง จนต้องถอนตัวออกจากธุรกิจไปในปี 2017 โฉมใหม่ของโรงแรมได้ดึงดูดความสนใจจากโลกภายนอกอีกครั้งในปี 2012 ไซมอน คอกเคเรล จากบริษัทนำเที่ยว คอโยทัวร์ส กลายเป็นชาวต่างชาติเพียงไม่กี่คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปสำรวจภายใน เขาได้บรรยายถึงประสบการณ์ที่น่าขนลุกว่า พวกเขาพาเราเข้าไปในล็อบบี้ที่มีแต่คอนกรีตเปลือยเปล่า จากนั้นขึ้นลิฟต์เพียงตัวเดียวที่ใช้งานได้ไปยังชั้น 99 ภาพที่เขาบันทึกไว้ได้เผยให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเปลือกกระจกอันสวยงาม มันคือโครงสร้างที่ว่างเปล่า มีเพียงผนังที่ยังสร้างไม่เสร็จและช่องหน้าต่างที่ว่างเปล่า บรรยากาศภายในเงียบงันและน่าสะพรึงกลัว ในปีเดียวกันนั้นเองเครือโรงแรมหรู Kempinski จากเยอรมนีได้ประกาศอย่างยิ่งใหญ่ว่าจะเข้ามาบริหารโรงแรม 150 ห้อง แต่เพียงไม่กี่เดือนต่อมาพวกเขาก็ประกาศถอนตัวอย่างกระทันหัน โดยให้เหตุผลว่าการเข้าสู่ตลาดในขณะนี้ยังเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเชื่อว่าเป็นผลมาจากแรงกดดันทางการเมือง และมาตรการคว่ำบาตรที่เข้มงวดขึ้น ถึงตรงนี้ดูเหมือนว่าทุกความพยายามของนานาชาติที่จะปลุกชีพโรงแรมแห่งนี้ล้วนจบลงด้วยความล้มเหลว ปัจจุบันโรงแรมรยูกย็องได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่ออย่างเต็มรูปแบบ ในปี 2018 มีการติดตั้งจอ LED ขนาดใหญ่เพื่อฉายภาพธงชาติและข้อความปลุกใจในยามค่ำคืน แต่ภายในตัวตึกยังคงว่างเปล่า และไม่เคยมีแขกคนใดได้เข้าพัก มันคืออนุสาวรีย์แห่งความทะเยอทะยานที่ยังคงยืนหยัดอย่างเงียบงัน รอคอยบทสรุปสุดท้ายในหน้าประวัติศาสตร์ที่ยังคงดำเนินต่อไป สำหรับคนที่ต้องตื่นเช้าทำงานหนักเจอกับความกดดันจนร่างกายเริ่มล้า ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับ นี่เลย Dip CBD ตัวช่วยที่ทำให้การนอนของผมดีขึ้นมาก เขาช่วยทั้งเรื่องของความผ่อนคลาย ลดปวดเมื่อย และทำให้หลับลึกจริงๆครับ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องพกติดกระเป๋าในช่วงนี้เลย ใครอยากสนับสนุนผมลองสั่งไปใช้ดูครับ สั่งง่ายๆแค่แอดไลน์สแกน QR Code นี้หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ